นี่นะคะสาวน้อยปานขวัญ
ตาก่อน มาสวัสดีตาก่อนสวย
สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็วนะคะ
แน่ขอบคุณค่าสวัสดีค่าก่อนสวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาใหม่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 ถ่ายถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน เอาใหม่ลูกถ่ายไม่ทัน
เดินมา เดิน ขอบคุณค่าก่อนสวย
ขอบคุณค่ะคุณแม่พนมพร
สวยขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณคุณแม่พนมพรค่ะสาวน้อยปานขวัญนะคะโอ้ยสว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 ยออกมาเดินเล่นพอดีเลยนะคะสวัสดีค่ะสวยค่ะขอบพระคุณคุณแม่พนมพรนะคะเอาผลไม้มาฝากหนูโอ้ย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 นะคะขอบพระคุณค่ะมาเจอน้องเดินเล่นพอดีเลยนะคะ
ขอบคุณค่าแน่สวยๆจะไป สวยก่อน ขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
มามามา เดินมา ขึ้นสูงมันขึ้น
แม่พนมพรค่ะสาวน้อยปานขวัญนะคะ
สูงดีๆ ขาด้วยสูงดีๆสูงดีๆข้อขาด้วยไม่ใช่ดีๆ
โอ้ยเก่ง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 เอาใหม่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 
สูงดีๆข้อขาดีๆสูงดี
อ่ะปานขวัญโชว์ปานขวัญโชว์ปานขวัญโชว์โอ้ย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 น่ารักน่ารัก
ๆตั้งขาหลังลง ดีๆเออนอนลงนอนลงสวยๆนอนลงดีๆนอนลง
โอ้ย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 น่ารักจังเลยนะคะ อ่ะโชว์ใหญ่เลยสาวน้อยปานขวัญ
สวย นอนลงดีๆดีๆมานอนลงดีๆ
อ่ะโชว์โชว์โชว์อ่ะโชว์โชว์โชว์โอ้ยน่ารักน่ารัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝากเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
อ่ะยกหัวยกหัวดิยกดีๆเต้นดีๆเต้นดีๆเต้นดีๆขาด้วยขาด้วย
อ่ะมาดูสาวน้อยปานขวัญโชว์สาวน้อยปานขวัญโชว์อ่ะขอบพระคุณคุณแม่พนมพรค่ะผลไม้มาฝากหนูนะคะขอบคุณค่ะโชว์อีกโชว์อีกแล้วลูกละ
ยก
อ่ะโชว์อีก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  อ่ะโชว์อีกแล้วโชว์อีกแล้วโชว์อีกแล้วนะ
ถือถือปากก่อนเดินเดินไม่เดินถอย ถอย
ตาเอป้าขึ้นรถป้า
เอาขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง
อ่ะขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอ่ะ
จะขึ้นรถแล้วไหมขึ้นสูงดีดี เคาะด้วยเคาะขาดีดี
อ๋อปานขวัญโชว์ปานขวัญโชว์
เคาะเอาไหมเฮ้ย
โอ้ยปานขวัญโชว์
ดี
โอ้ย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 นะคะปานขวัญโชว์โชว์อีกโชว์อีกลูกโชว์อีก
เออนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆสวย นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
อ่ะโชว์อีกโชว์อีกโชว์อีก เอ้ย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 น่ารักจังเลยอ่ะโชว์
สวยดีๆสวย
เออโอ้โหเก่งเก่งเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนสวยๆขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าสวยๆ
ขอบคุณค่ะสวยๆกันค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนสวยๆยกหัวยก
อ่ะขอบคุณค่ะ เก่งเก่งเก่ง
ยกยกหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนมือหมุนมือ
อ่ะโยกโยกโยกอ่ะโยกโยกโยกอ่ะน้องปานขวัญเออวันนี้แต่งหน้าสวยมากเลยนะคะเอ็นดูน้องได้นะคะ
ยกมาดีๆมานี่มานี่ มามามา มามา
อ่าไปก่อนนะ
ครับขอบคุณครับผม
พอดีไลฟ์มันตัดพอดีเลย
ครับผม
เสียดายนี่ ไลฟ์โดนระงับพอดีเลย น่ารัก